สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะพบกับรายการทีวีบริการทางโซโรตรังกันค่ะข่าวแรกค่ะ รัฐบาลกำหนดพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 เมษายน 2555 โดยกำหนดในวันจันทร์ที่ 9 เมษายน 2555 เป็นวันหยุดกรณีพิเศษ เพื่อให้ประชาชนรวมถวายความไว้อาลัยและขอความร่วมมือประชาชนไว้ทุกโดยตัวกันระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 เมษายน 2555 รวม 3 วันค่ะ ข่าวนี้ก็อย่าลืมนะคะวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ค่ะสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรขอเชิญชวนเกษตรกรสมาชิกที่มีสิทธิ์เลือกตั้งออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้แทนเกษตรกรในวันอาทิตย์ที่4 มีนาคม 2555 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 15 นาฬิกาค่ะที่หน่วยเลือกตั้งใครบ้านของท่านนะคะอย่าลืมค่ะข่าวกูห้ากาเบอร์เดียว ข่าวต่อไปค่ะรัฐบาลมีนโยบายในการจัดตั้งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีขึ้นเพื่อเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนดอกเบี้ยต่ำหรือปลอดดอกเบี้ยในการสร้างโอกาสให้สตรีได้พัฒนาอาชีพค่ะก็ขอเชิญสตรีสัญชาติไทยที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปสมัครลงทะเบียนสมาชิกและรวมคัดเลือกตัวแทนเพื่อบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้ ขยายเวลาไปจนถึงวันที่31 มีนาคม 2555 กะโดยสมัครลงทะเบียนสมาชิกได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดตรังและที่ทำการหมู่บ้านหรือสำนักงานกศน.ทุกแห่งไกลบ้านอีกทางหนึ่งค่ะก็คือทางเว็บไซต์ www.womenfund.thaigov.go.th หรือว่าสอบถามสายด่วนกศน. 1660 ค่ะ สำนักงานเทศบาลตำบลโคกล้อประกาศสอบราคาจ้างโครงการปรับปรุงสวนสาธารณะพรุชี กะผู้สนใจติดต่อขอรับเอกสารสอบราคาได้ที่กองคลังงานพัสดุและทรัพย์สินตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 6 มีนาคม 2555 เวลา 8:30 น.จนถึง 16 น.หรือสอบถามทางโทรศัพท์หมายเลข 075225889 ต่อ 2 เซค่ะ โรงเรียนกีฬาจังหวัดตรัง ประกาศสอบราคาเสื้อกระดูกพัน มีจำนวน3รายการ 1. จุดบอยูโดชายสำหรับแข่งขันจำนวน1ชุดและก็2จุดห้องปฏิบัติการทางภาษาจำนวน1ชุด3จุดวิเคราะห์และเตสแบบปกผ้า1จุดค่ะผู้สนใจติดต่อขอรับเอกสารสอบราคาได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่9 มีนาคม 2555 หรือว่าสอบถามที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 204 717 นะคะ ประกาศของเทศบาลนครตรังค่ะประมูลจ้างปรับปรุงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครตรังด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ผู้สนใจติดต่อขอรับเอกสารประมูลด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้เถฝ่ายพัสดุและทรัพย์สินของคลังเทศบาลนครตรังตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 5 มีนาคม 2555 หรือสอบถามทางหมายเลขโทรศัพท์ 075 210 782 นะคะ สุดท้ายค่ะข่าวงานศพวันนี้ก็เป็นกำหนดการฌาปนกิจศพของคุณพ่อเชนเต็งรังค่ะอายุ 89 ปีคุณพ่อได้เสียชีวิตด้วยโรคชราค่ะเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2555 คณะเจ้าภาพจัดตั้งศพบำเพ็ญกุศลณบ้านเลขที่ 25 หมู่ 7 หัวถนนนาคาเซียตำบลนายงเหนืออำเภอนายงจังหวัดตรังเริ่มงานวันเสาร์และอาทิตย์ที่ 3 ถึง 4 มีนาคม 2555 และวันจันทร์ที่ 5 มีนาคม 2515 ประชุมเพลิงเทวัดจอมไส้ค่ะก็กราบเรียนเชิญมายังญาติมิตรและท่านได้เคารพนับถือเพื่อทราบโดยตัวกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วติดตามชมรายการทีวีบริการได้ไหมในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณทีวีจุ๊บนะครับที่นำข้อมูลดีๆมาฝากนะครับ
ไปแล้ว ค่ะ
ก็ยังย้ำกันอยู่ครับถ้าใครมีข้อมูลดีๆจะมานำเสนอก็ทำได้นะครับโดยที่สามารถโทรศัพท์หรือว่าแฟกซ์มาได้ที่
ค่ะ ไปแล้ว
075284181 นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใกล้ๆคือสามารถเดินทางมาให้เราได้นะครับที่ 10 หมู่ 7 ตำบลนาท่าเหนืออำเภอเมืองของจังหวัดตรัง
ค่ะ
นะครับ
มาติดตามกันที่ราคายางกันบ้างค่ะวันนี้ค่ะ
ราคายางแผ่นดิบครับตอนนี้ที่110 บาท 69 สตางค์นะครับยางแผ่นรมควันชั้น 3 อยู่ที่113 บาท 66 สตางค์นะครับส่วนน้ำยางสดนั้นอยู่ที่105 บาท 50 สตางค์
ค่ะ
นะครับ
ราคาปาล์มค่ะ
อยู่ปาล์มผลทลายนะครับอยู่ที่5 บาท 70นะครับถึง6 บาท 10 สตางค์นะครับส่วนผลปาล์มร่วงนะครับ6 บาท 20 จนถึง8 บาทนะครับส่วนน้ำมันปาล์มเกรด A นั้นอยู่ที่32 บาทถึง33 บาท
ค่ะมาต่อกันที่พยากรณ์อากาศนะคะพยากรณ์อากาศค่ะตอนนี้นะคะจังหวัดตรังก็มีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งแห่ง30%ของพื้นที่ค่ะลมตะวันออกนะคะความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตรอุณหภูมิสูงสุดประมาณ 35 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23 องศาเซลเซียสค่ะวันนี้นะคะดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:33 น.ค่ะวันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:34 น.นะคะน้ำขึ้นเต็มที่เวลา 6:48 น.และเวลา 19:50 น.น้ำลงเต็มที่ในเวลา 13:15 น.ค่ะ
ครับผม
ก็ช่วงนี้นะคะก็จะเห็นว่าช่วงบ่ายๆเย็นๆเนี่ยจะมีฟ้าครึ้มบางพื้นที่ก็มีฝนตกนะคะก็ระมัดระวังด้วยเพราะฝนตกนิดเดียวนี่ถนนลื่นนะคุณธนาว่าไหมนะคะมันไม่ได้ตกแรง
ใช่ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าวันที่ 4 มีนาคือวันอาทิตย์นี้นะครับก็อย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะครับของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับพี่น้องชาวเกษตรกรนะคะ
ครับผมเอาละครับวันนี้ผมกับคุณสายชน
ค่ะ
ขอเวลาไปก่อนแล้วกันวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
หมดเวลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ